ไม่เปิดวิธีนะฮะ
โอเค
เดินอย่างมั่นใจมากๆเสียงตบมือให้ทั้งคู่หน่อยแล้ว กล่าวอะไรให้กับเพื่อนๆสักนิดหนึ่งได้ไหมครับคุณเวียร์คุณวิกกี้
ฮัลโหล ครับผม ก็ขอบคุณเพื่อน นะฮะพี่น้องนะครับทุกคนที่มาร่วม เอาง่ายๆเราเป็นครอบครัวแล้วกันนะครับขอบคุณครอบครัวนะครับครอบครัว ของเรานะครับ งานนี้นะครับ หันไปทางไหนก็จะเจอแต่เพื่อนเจอแต่คนรู้จักนะครับ เป็นงานที่ เราฝันไว้ว่าเราจะ จัดกันเล็กๆนะครับเฉพาะคนที่เราสนิท รัก
ใช
นะค่รับผม ดีใจครับ โดนช็อตไปประมาณเกือบ10ช็อตแล้ว
นี่อันนี้คือนี่ แต่ว่าอากาศด้านนอกก็ร้อนนั่นแหละหน้าเลยแดงๆนิดนึงมีผลนะฮะ
ครับ ใช่ครับ มีผล
วันนี้ใครอยากเห็นพี่เวียทิ้งตัวบ้างคะ
ผมอะทิ้งตัวมานานแล้วแต่เพิ่งได้ทิ้งใจวันนี้แหละ
โอ้โห ขอยืมได้ไหมครับขอยืมนะฮะ
ได้ครับ
แต่ว่าผมขอโทษนะครับ
ครับ
ผมยังไม่เห็นเจ้าบ่าวเจ้าสาวจูบกันเลย ไม่ทันแล้วอ่ะ รอบหนึ่งไม่ทันโอ้ babe รักเธอเท่านั้น ใต้แสงจันทร์มีเพียงเราสองนั่งมองแสงดาวที่พรางพราวบนฟ้าไกลไปด้วยกันเปรียบดังความฝันในเวลานี้ เมื่อฉันมีเธออยู่นะ ด้วยสายตา และสัมผัส
ให้พี่นกดู
ด้วยรักที่เรามีให้กันกล้องพร้อมนะครับกล้องพร้อมนะครับ
พอแล้วครับ
เอาเลย
แล้วฉันจะจูบเธอ
เสียงดังๆให้กับคุณเวียร์คุณวิกกี้หน่อยแล้ว
ขอบคุณครับ
อีกอย่างนึงครับคุณเวียร์คุณวิกกี้ครับเนื่องจากเป็นการเปิดงาน อ๋อไม่โอ้วิกกี้ไม่ดื่มงั้นขออนุญาตเป็นคุณเวียร์จบการจบให้นะครับ ดีมากๆเลย ผมเลยอยากมีคนที่ดูแลที่ไม่ดื่มอย่างนี้จังเลยนะฮะเพราะฉะนั้น2ช็อตนี้ขออนุญาตให้เป็นคุณเวียร์จัดการให้นะครับ จบงานได้ไหมครับ
ขอบพระคุยครับ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ